สองขั้วมหาอำนาจกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างไม่ยอมแพ้คองคลุมคลั่งมันคำรามลั่น มันเหวี่ยงรถไฟตีหัว mecha kong แล้วพุ่งเข้าประชิด กระแทก mecha kong จนลงไปนอนกลิ้ง ทั้งเมืองกลายเป็นสนามรบของสองอสูรยักษ์ mecha kong กระหน่ำยิงปืนกลถล่มกลับอย่างต่อเนื่อง จนคองลงไปนอนกองกับพื้นคองบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ทางด้าน mecha kong ก็โดนโจมตีจนพังยับ จนระบบรวนไปหมดแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรเหล็กที่มนุษย์สร้างเกิดคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า คิงคองยักษ์ที่กลายพันธุ์จนกลายเป็น kaiju จึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Ape vs Mecha Ape เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณโรงงานผลิตอาวุธชีวภาพประเทศวัวโลดจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก นั่นก็เพราะมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บุกมาที่โรงงาน มันดูเหมือนคิงคองยักษ์เหล่าทหารกระหน่ำยิงถล่มคิงคองยักษ์จนผิวหนังมันหลุดลอก เผยให้เห็นกระดูกเหล็กภายในร่าง เจ้านี่คือ Mecha Ape หรือ Mega Ape ผมขอเรียก mecha kong แล้วกันนะ เพราะมันฟังดูเท่ mecha kong กระหน่ำรัวปืนกลอัตโนมัติ ใส่กองทหารจนตุยเย่ มันคำรามลั่น และทำลายโรงงานผลิตอาวุธชีวภาพจนเละ อีกด้านหนึ่ง ชายคนนี้คือโจเอล เขาแอบมาที่ศูนย์ปฏิบัติการของนาซาเพื่อจะมาบันทึกภาพคอง แต่โดรนของเขาก็โดนคองตบจนพังยับ แถมเขายังโดนนาซาจับได้ นั่นจึงทำให้โจเอลได้พบกับดร.สโลนและลอร่าสองนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลคอง โดยสโลนเธอบอกให้โจเอลไสหัวไปซะ ตอนนี้เธอมีเรื่องยุ่งมากพอแล้ว เพราะคองคือคิงคองยักษ์ มันกลายพันธุ์จากเซลล์ของเอเลี่ยน และพักหลังๆมานี้ ดูมันจะคลุ้มคลั่งควบคุมตัวเองไม่ได้ กองทัพกำลังยื่นเรื่อง เพื่อส่งคองไปขังในกรงเหล็กที่ออกแบบเพื่อขัง kaiju โดยเฉพาะ อีกด้านหนึ่งสองคนนี้คือพาฟลากับอานอตพวกเขาเป็นหน่วยสืบราชการลับของประเทศวัวโลดลูกชายของทั้งคู่คือหนึ่งในทหารที่ประจำการที่โรงงานผลิตอาวุธชีวภาพเมื่อตอนต้นเรื่อง และเขาโดน mecha kong บดขยี้จนไม่เหลือซาก มันทำให้ทั้งคู่โกรธแค้นมาก และได้ทำการสืบจนรู้ว่า mecha kong ถูกส่งมาจากเพนตากอน ทั้งคู่จึงวางแผนเพื่อจะทำลายเพนตากอน เวลาต่อมาที่ชายฝั่งเวอร์จิเนีย ในขณะที่เรือประมงกำลังจับปลาอยู่นั้น พวกเขาก็พบหัวรบนิวเคลียร์และทำการส่งมันให้รัฐบาลสหรัฐ กองทัพสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นหัวรบที่ตกจากเครื่องบินในสมัยสงครามโลก โดยข่าวนี้ก็โด่งดังไปทั่ว เมื่อพาฟลากับอานอตรู้เรื่องหัวรบ ทั้งคู่จึงคิดแผนได้ พวกอานอตมีแฮกเกอร์ระดับเทพ แผนของพวกเขาคือจะทำการแฮกระบบ mecha kong และสั่งการให้ mecha kong ขโมยหัวรบจากกองทัพสหรัฐ และเอาหัวรบนิวเคลียร์ลูกนั้นไประเบิดใจกลางเมืองชิคาโก หากพวกอานอตทำสำเร็จล่ะก็เมืองชิคาโกจะโดนระเบิดจนเละและจะมีคนตุยเป็นจำนวนมากในขณะที่เครื่องบินกำลังขนย้าย mecha kong กลับฐานทัพ mecha kong ก็โดนแฮ็กมันคลุ้มคลั่งทำลายเครื่องบินจนพังพินาศทันทีที่รู้เรื่องดร.สโลนและกองทัพก็เดินทางไปยังจุดที่เครื่องบินตกและในขณะกำลังสำรวจอยู่นั้น mecha kong ก็ทะลวงออกมาจากพื้นมันจะไปขโมยหัวรบตามคำสั่งของพวกอานอต mecha kong อาละวาดมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าถล่มเมืองจนราบคาบผู้คนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิตโดยสโลนบอกว่าทางเดียวที่จะหยุด mecha kong ได้คือต้องเข้าไปปิดระบบมันจากภายในร่างมันอันตรายมากแต่สโลนก็ไม่มีทางเลือกเธอขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าแล้วกระโดดเกาะหลัง mecha kong ในที่สุดสโลนก็เข้ามาในตัวมันได้แต่ระบบทั้งหมดถูกแฮ็กสโลนแก้ไขได้แค่บางส่วนเท่านั้นและเจ้า mecha kong ก็ยังคงอาละวาดโดยพวกอานอตก็ใช้โอกาสนี้ทำการปล่อยไวรัสทำลายระบบความปลอดภัยของแลบที่เก็บหัวรบและบุกไปที่นั่นโดยเจ้า mecha kong ก็กำลังตรงไปที่แลบด้วยหน่วยของอานอตทำการแฮ็กระบบสั่งการต่างๆของทุกเหล่าทัพทัพบกทัพอากาศติดต่อสื่อสารกันไม่ได้และมีโอกาสที่จะสั่งการผิดพลาดเราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นคือเราต้องส่งคองออกไปสู้โดยหน่วยของอานอตทำการปิดระบบความปลอดภัยทั้งหมดและเอาหัวรบไปวางทิ้งไว้เพื่อรอส่งต่อให้ mecha kong เจ้า mecha kong บุกมาถึงแลบแล้วมันทำลายแลบจนพังพินาศและหยิบหัวรบนิวเคลียร์ไปแล้วทางด้านกองทัพก็ส่งฮอไปยิงยาสลบใส่คองและทำการขนย้ายคองโดยใช้ตะข่ายขนาดยักษ์ไปดักรอเจ้า mecha kong เพื่อขัดขวางไม่ให้มันไปถึงเมืองชิคาโกไม่นานนักยาสลบก็หมดฤทธิ์คองตื่นขึ้นแล้วก็เห็นเจ้า mecha kong กำลังตรงมาทางนี้ mecha kong กระหน่ำยิงหัวรบถล่มใส่คองสองอสูรยักษ์ตรงเข้าปะทะต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ mecha kong บีบคอคองไว้แต่คองก็สลัดหลุดได้ mecha kong กระหน่ำรัวปืนกลใส่อย่างบ้าคลั่งจนคองบาดเจ็บสาหัสมากขืนสู้ต่อมีหวังสู้ขิดแน่คองจึงเพ่นหนีไปแล้วยกนี้ mecha kong เป็นฝ่ายชนะโดยด็อกเตอร์สโลนที่ติดอยู่ในตัว mecha kong ก็บอกว่าที่เมืองชิคาโกมีตึกที่กำลังก่อสร้างตรงจุดนั้นมีการขุดหลุมลึกประมาณ100ฟุตเราจะต้องล่อ mecha kong ไปที่นั่นเพื่อทิ้งหัวรบลงไปในหลุมนั้นเพียงเท่านี้ก็จะสามารถลดทอนความเสียหายจากแรงระเบิดได้ตอนนี้ทางกองทัพต้องอพยพคนออกจากชิคาโกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะ mecha kong กำลังจะไประเบิดเมืองชิคาโกในอีกไม่ช้าแผนของพวกอานอตสำเร็จลุล่วงและพวกเขากำลังจะเก็บข้าวของเพื่อบินกลับประเทศและในที่สุด mecha kong ก็มาถึงเมืองชิคาโก โดยคองก็ตามมาด้วยสองอสูรยักษ์กำลังจะปะทะกันอีกรอบ เมกาคองกระหน่ำยิงหัวรบโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ตามด้วยรัวปืนกลถล่มใส่ไม่ยั้ง มันพุ่งเข้าประชิด ยิง missile ถล่มตึกจนพังยับ สองขั้วมหาอำนาจกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างไม่ยอมแพ้ คองคลุ้มคลั่ง มันคำรามลั่น มันเหวี่ยงรถไฟตีหัวเมกาคองแล้วพุ่งเข้าประชิด กระแทกเมกาคองจนลงไปนอนกลิ้ง ทั้งเมืองกลายเป็นสนามรบของสองอสูรยักษ์ เมกาคองกระหน่ำยิงปืนกลถล่มกลับอย่างต่อเนื่อง จนคองลงไปนอนกองกับพื้น คองบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ทางด้านเมกาคองก็โดนโจมตีจนพังยับ จนระบบรวนไปหมดแล้ว ดรสโลนจึงอาศัยจังหวะนี้เผ่นหนีออกมาจากตัวเมกาคอง ส่วนทางด้านคองแม้จะบาดเจ็บสาหัสมาก แต่เซลล์ต่างดาวที่อยู่ในตัวมันนั้น ก็ทำให้มันรักษาแผลได้เร็วมาก จนเกือบจะหายเป็นปกติแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าเมกาคองก็ตื่นขึ้น สองอสูรยักษ์ยังคงสู้ต่อได้ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ คองกระชากแขนเมกาคองจนขาดสะบั้น จากนั้นก็ยกตัวมันจนลอยขึ้น แล้วพามันไปยังหลุมก่อสร้างที่ลึก 100 ฟุต และโยนมันลงหลุมไปแล้ว พริบตาเดียวหัวรบนิวเคลียร์ก็ระเบิดตูม เป็นไปอย่างที่คิด หลุมลึก 100 ฟุต ลดทอนแรงระเบิดได้เป็นจำนวนมาก ส่วนหน่วยของอานอตที่กำลังจะบินหนีกลับประเทศ ก็โดนคองจับเครื่องบินไว้ไม่ให้บินขึ้น และโดน FBI จับตัวไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ape vs Mecha Ape เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย